บักเว้ มึงเสพยาอีกแล้วบ่
เรื่องของข่อย เจ้าอย่ามายุ่งแม่
โอ้ยบักสัวเอ้ยจ้าแม่นมึงก็เป็นตาสิแตกคักเนาะเท่าปานนี่แทนที่จะไปเฮ็ดงานซอยแม่นี่อีหยังท่าสร้างแต่ปัญหาให้กู
อย่าเว้าดูหลายนะ สิไปไสก็ไปไป
พิมพ์ ใจเย็นๆก่อนมึงอย่าเว้าให้มันหลายที่มันได้เป็นอยู่แบบเนี่ยก็ย้อนมันอกหักเมียมันป๋า มึงก็ให้เวลามันแน่เอานี่เงิน200ที่เวขอยายไว้มื้อวานนี่แม่มึงหูก็ให้ยายว่าหัน มึงจะไปบอกแม่มึงฟังเด้อว่ายายให้
แม่เจ้าเอาเงินให้มันอีกละติข่อยบอกแล้วแม่นบ่ว่าบ่ต้องให้มัน
มันว่าสิเอาไปซื้อน้ำมันเติมรถไถนาแม่ก็เลยเอาให้
โอ้ยเจ้าเชื่อมันอยู่ติ เจ้าเคยเห็นมันไถนาจักเทื่ออยู่บ่เจ้าก็ฮู้อยู่ว่ามันเอาเงินไปเฮ็ดอีหยัง
โอ้ย มันเป็นซะมาปวดหลังแท้ ปานใดมันสิเซาจักเทื่อน้อมันซะมาคือจังปวดจังทรมานคักแท้น้อ
แม่ เจ้าปวดหลังอีกแล้วบ่
แม่น มันเป็นหยุดๆน่ะลูกจักปานใดมันสิหายขาดจักเทื่อมันทรมานบักคักเลยเดะเดี๋ยวนี้
โอ้ยไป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 นั่งพุ่นไปนั่งพุ่นไป แม่เดี๋ยวข่อยไปเฮ็ดงานได้เงินน่ะข่อยสิซื้อยามาฝากดอก
บ่ต้องซื้อมาดอกลูก แม่กินมาหลายยี่ห้อแล้วบ่มียี่ห้อใดเซาจักยี่ห้อดอก
มันมียาอยู่ตัวหนึ่งแม่ คนเขาว่ากินแล้วอ่ะซอยได้อีหลีเด้แม่
มันชื่อว่ายาอิหยังอะลูก
มันชื่อว่ายากษัยเส้นตรามังกรดำแม่ มันแก้บรรเทาอาการปวดหลังปวดแอวปวดนำเอ็นปวดนำเส้นโดยเฉพาะเลยเด้
มันแพงบ่ล่ะลูก
บ่แพงดอกแม่เดี๋ยวสิไปถามเพิ่นเบิ่งก่อนเด้อ
ว่าแต่อีหล่าสิไปเฮ็ดงานแล้วตินี่
จ้าแม่ ข้อยไปทำงานก่อนเด้อมันสิสวย
จ้าจ้าถ้าสั่นก็บ่ต้องห่วงแม่ดอกเด้อ
จ้าแม่
ไปลูกไป
บักเว้ มึงเสพยาอีกแล้วบ่
เรื่องของข่อย เจ้าอย่ามายุ่งแม่
โอ้ยบักสัวเอ้ย จ้าแม่นมึงก็เป็นตาสิแตกคักเนาะ เท่าปานนี่แทนที่จะไปเฮ็ดงานซอยแม่ นี่อีหยังท่าสร้างแต่ปัญหาให้กู
นี่แม่ อย่าเว้าดูหลายนะ สิไปไสก็ไปไป
เดี๋ยวใจเย็นๆลูก มีหยังกันอีกอ่ะนี่
เจ้าก็เบิ่งดูแม่ เสพยาหนักขึ้นซุมื้อซุมื้อ ขอแต่เงินข่อยไปซื้อยามาเสพคันข่อยบ่ให้อ่ะ มันก็ด่าข่อยคือหมูคือหมานี่ข่อยน่ะเฮ็ดงานคนเดียวข่อยก็เมื่อยได้แม่
นี่แม่ ถ้าเจ้าเมื่อยหลาย เจ้าก็ตายตายไปโลดรำคาญวะ
บักแว่
พิมพ์ ใจเย็นๆก่อน มึงอย่าเว้าให้มันหลาย ที่มันได้เป็นอยู่แบบเนี่ยก็ย้อนมันอกหัก เมียมันป๋า มึงก็ให้เวลามันแหน่
สมควรแล้วล่ะที่เขาถิ่มมันไผสิอยากอยู่กับผู้ชายแบบนี้
โอ้ยแม่ เจ้าคือปากดีแท้
พิมพ์ มึงน่ะหุบปากไปเลย บักแว่มันเป็นคนดี ที่มันได้เสียคนอยู่แบบเนี่ยก็ย้อนเมียมันป๋าถ้ามึงสิโทษอ่ะ มึงไปโทษเมียมันพูนผู้ที่ถิ่มมันไปอ่ะ
ก็ย้อนว่าเจ้านั่นล่ะให้ท้ายมันแบบนี้ มันก็เลยเสียคนแบบนี้
นี่แม่ ยายอะดีกว่าแม่หลายเท่าเลย ยายบ่เคยด่าบ่เคยซ้ำเติมผมเลย เพราะแบบนี้ไง ผมถึงฮักยายหลายกว่าแม่ ส่วนแม่ แม่สิไปไสอะแม่ก็ไปเลย
เออ ก็สั่นก็บ่ต้องมาขอเงินกูคันว่าฟังความกูอ่ะก็ไปหาเงินใส่เองโลด
ใจเย็นๆลูกบ่ต้องคิดหลายเด้อ แม่มึงมันก็ปากบ่ดีจังซั่นล่ะ ปะเข้าไปกินข้าวในบ้านเฮาดีกว่า
มีแม่แบบนี้ ผมละโคตรสร้างเลย
เออใจเย็นๆลูกใจเย็นๆไปๆๆเข้าไปกินข้าวในเฮือนเฮาดีกว่า
พิมพ์ คันเมื่อยก็ขึ้นไปพักก่อนเด้อ แดดมันร้อนเดี๋ยวสิเป็นลมเป็นแล้งไป
จ้าป้านวลข่อยว่าสิถางให้มันแล้วก่อน นี่ก็อีก2-3ไร่เอง
เอาจั่งซั้นก็ได้ มึงนี่ก็จะแม่นขยันคักเนาะเฮ็ดงานอยู่ผู้เดียวงกงกอยู่บ่เคยจ่มว่าเมื่อยเลยจักคำผัวก็บ่มี ลูกก็ซอยงานซอยการอิหยังก็บ่ได้ ค่าแรงมื้อละ300ส่ำนี้เนี่ย มันพอใช้บ่ล่ะพิมพ์
ก็ประหยัดเอานั่นล่ะจ้ะป้านวลเพราะว่าข่อยก็บ่ฮู้ว่าสิไปเฮ็ดงานอิหยังแล้วคันป้านวลน่ะมีงานอิหยังก็เอิ้นใช้ได้เรื่อยๆเลยเด้อขอบคุณป้านวลหลายๆที่จ้างข่อยมาถางหญ้าให้
จ้า คันซั้นก็ป้าขึ้นไปเถียงนาก่อนเด้อ คันเมื่อยก็ขึ้นไปพักเด้อ
จ้าป้า
แม่ ขอเงินนะ200จะเอาเงินไปเติมโทรศัพท์
เติมอีหยังอีกมื้อวานนี่ก็คือให้ไปแล้ว
ก็มันเบิดไปแล้ว ขอเนี่ยเร็วๆ
บ่มีดอกบ่ต้องมาขอ
แม่ ขอซ้ำนี่บ่ได้บ่ เอามา
เว้าบ่รู้เรื่องติก็ยังว่าบ่มี โอ้ย
เอ้ามาแล้วบ่ลูกเมื่อยบ่
เมื่อยอยู่จ้ะแม่มื้อนี้แดดฮ้อนฮ้อน
ก็ซั่นเดี๋ยวแม่ไปเอาน้ำมาให้กินเด้อ
โอ๊ยบ่ต้องแม่ แม่น่ะแฮ่งปวดแอวอยู่อย่าย่างดูหลาย เอานี่ยากษัยเส้นตรามังกรดำข้อยซื้อมาให้แล้ว
ยาตัวนี้ติลูกที่เขาว่าดีดีว่านั่นน่ะ
จ้าแม่ตัวนี้ล่ะผู้ใดกินน่ะเขาก็ว่าดีคัก อันพ่อใหญ่สมคุ้มวัดน่ะแม่เลาเป็นหมอนรองกระดูก เลากินบ่โดนเลาก็หายขาดเลยเด้แม่
แล้วมันปลอดภัยบ่ล่ะลูกยาตัวเนี่ย
ปลอดภัยจ้ะแม่เพราะว่าเฮ็ดจากสมุนไพร 100% แถมยังมีทะเบียนยาพร้อมอีกต่างหากแม่บ่ต้องเป็นห่วงเด้อ
ขอบใจหลายๆเด้อลูกเด้อ
จ้าแม่ เออแม่ เอานี่เงิน200แม่เอาไว้เก็บไว้เด้อ
หล่าคือบ่เก็บไว้โลด เก็บไว้โลด
บ่เป็นหยังจ้ะแม่แม่เก็บไว้ถ้าซื้อแนวกินเด้อเดี๋ยวเอาไว้นำข่อยน่ะเดี๋ยวบักเว้มันก็มาขออยู่ดี เจ้าอะเก็บไว้เด้อเจ้าอย่าบอกมันว่าข่อยน่ะเอาให้เจ้า
ขอบใจหลายๆเด้อลูกเด้อ
จ้ะแม่ กะซั้น ข่อยไปอาบน้ำก่อนเด้อเหงื่อท่วมโตไปหมดเลย
จ้า เว่ เอานี่เงิน200ที่เว่ขอยายไว้มื้อวานนี่แม่มึงหูก็ให้ยายว่าหั่น มึงจะไปบอกแม่มึงฟังเด้อว่ายายให้
ครับยาย ผมสิบ่บอกยี่แม่ดอก ผมขอบใจยายหลายๆเด้อ ผมรักยายที่สุดเลย
บักหลาสิเอาไปเติมน้ำมันรถไถนาติ
<laughs> แมนครับยาย รถน้ำมันเบิดเกลี้ยงเลย ผมมาสิไถนาผมก็เลยบ่ได้ไถซ้ำ
เออก็สั่นบักหลาก็เฝ้าไปซื้อแล้วก็เฝ้าไปไถลูกไป
ครับ แม่
แม่ เจ้าเอาเงินให้มันอีกละติ ข่อยบอกแล้วแม่นบ่ว่าบ่ต้องให้มัน
มันว่าสิเอาไปซื้อน้ำมันเติมรถไถนาแม่ก็เลยเอาให้
โอ้ย เจ้าเชื่อมันอยู่ติ เจ้าเคยเห็นมันไถนาจักเทื่ออยู่บ่ เจ้าก็ฮู้อยู่ว่ามันเอาเงินไปเฮ็ดอีหยัง
นี่แม่ แม่อย่าบอกมากเลยบ่คันเจ้าบ่ให้เงินน่ะ เจ้าก็หุบปากไปเลย เนี่ย มันเงินยาย ยายมีสิทธิ์ให้ไผก็ได้
เงินยายจังใดอันนั้นมันเงินกู เอาคืนมาเลย มึงหูบ่ว่ากูทำงานหาเงินสิได้แต่ละบาทเนี่ย มันลำบากขนาดไหน เอาคืนมาเลย
บ่ให้เว้ย
โอ้ย บักลูกสัวเอ้ย บักลูกทรพี
เออ ให้มันไปโลดลูกเหลือโตนมัน แค่200หนึ่ง อีหล่าไปเฮ็ดงานตัดหญ้าน่ะมื้อละ300พู้นบ่แม่นติ
แม่ เจ้าใจดีบ่มีเหตุผลแบบเนี้ย ต่อไปข่อยก็สิบ่ให้เงินเจ้าใช้คือกัน
พิมพ์ พิมพ์
เอาพิมพ์มาแล้วบ่
จ้าป้า
มึงเป็นหยังบ่มื้อนี้คือจั่งหน้าโทรมแท้บ่ได้นอนติ
จ้าป้า พอดีเมื่อคืนนี่มีเรื่องคิดหลาย ก็เลยนอนบ่หลับ แต่ก็บ่เป็นหยังดอก ข้อยยังทนไหว
เออ ถ้าบ่ไหวก็พักก่อนเด้อ
จ้าป้า แขนเป็นหยังคือบ่มีแฮงแบบนี้ โอ๊ย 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 โอ๊ย
พิมพ์ พิมพ์ เป็นหยังเป็นหยังคือเป็นจั่งซี้ พิมพ์ ผู้ใดอยู่นำมื้อเนี่ยซอยแหน่ ซอยแหน่ซอยข่อยแหน่ โอ้คือเป็นจั่งซี้น้องพิมพ์ ซอยแหน่
โอ้ยลูกเอ้ย ทำไมซวยแท้น้อลูกเอ้ยอยู่ดีๆก็มาล้มป่วยเป็นโรคร้ายแบบนี้ ถ้าเสาหลักของบ้านโงย แล้วไผสิหาเงินมาใช้จ่ายในครอบครัว แม่ก็เฒ่าแล้ว บ่มีปัญญาสิไปเฮ็ดงานหนักแล้ว ก็เหลือแต่บักหลาเด้อ ยูเว่
ฮะ ผมเนี่ยนะยาย ยาย ยายเสียผมเฮ็ดจังได ผู้ใดสิมารับผมไปเฮ็ดงาน ขนาดยาผมยังเลิกบ่ทันได้เลย
เศร้าบ่เศร้าเลิกบ่เลิกบักหลาก็ต้องพยายามเด้อ เฮามันบ่มีทางเลือกแล้ว ไหนสิค่าอยากค่ากิน ค่ารักษาพยาบาลแม่มึงอีก ผู้ใดก็ฮู้ ว่าโรคหลอดเลือดในสมองเนี่ยมันค่ารักษาแพง ประกันเฮาก็บ่มี ถ้าบักหลาบ่ออกไปหางานเฮ็ดอะ เฮาสิเอาเงินไสมาจ่าย
นี่ยาย ยายก็ปล่อยให้เราตายตายไปเลย ซ้ำนี่เราก็คือคนตายทั้งเป็นอยู่ดี สิให้เรากลับมาแข็งแรงคือเก่าอ่ะคงสิเป็นไปบ่ได้ดอก
ยูเว่ เป็นหยังคือเว้ากับแม่แบบนั้นลูกนี่แม่แท้ๆมึงเด้อ
ยาย ก็ผมบอกแล้วเด้ว่าปล่อยให้เราตายไปเลย เห็นบ่นี่เราฟื้นขึ้นมานี่ก็เป็นภาระคนอื่นคือเก่า เฮ้ย
โอ้ยน้อลูกเอ้ย แม่มึงนอนป่วยเป็นผักเป็นปลาอยู่แบบเนี้ยมึงยังคิดบ่ได้เลยตี เสียแฮงที่ยายฮักมึง คิดว่ามึงเนี่ยสิเป็นที่เพิงของไทเฮือนได้ ถ้ามึงคิดได้แบบเนี้ย ยายก็ผิดหวังในตัวมึงคักแท้
โอ้ยยาย ยายอย่ามาบีบบังคับผมอีกคนได้บ่ แค่ผมอกหักนี่ผมก็เสียใจบ่แห้งแล้ว ยายผมมารับผิดชอบภาระอีหยังเลยผมเห็นบ่ได้ดอก
แล้วมึงสิให้ยายเฮ็ดหยังแบบใด มึงสิให้ยายนี่ออกไปหาเงินมาสู่มึงสั่นบ่ ยายเฒ่าแล้ว
โอ้ยยาย แล้วยายใส่ผมเฮ็ดจังไหนอ่ะ ผมก็บ่รู้ว่าผมมันต้องเริ่มต้นจังไหน เริ่มต้นหมองไหนอีก ยาย มันบ่แม่นเรื่องง่ายเลยนะยาย ก้อนหน้านี่ ก็มีแต่แม่นี่แหละเป็นคนหาเงินให้ใส่นั่น
แล้วมึงจะเห็นแม่มึงเนี่ยตาย เห็นยายนี่ตายต่อหน้าต่อตามึงบุเต้มึงยังสิสาใจ
เออ ก็ได้ ผมเฮ็ดก็ได้ ยายอยากให้ผมเฮ็ดงานยังไงยายก็บอกผมมากันแล้วกัน
วาสนาได้เกิดมาเป็นผู้ข้าบ่ลืมพระคุณพ่อบ่ลืมพระคุณแม่อันยิ่งใหญ่ให้จำว่าความตายนี้มันแขวนคอสุบาทยังอย่ามั่งสร้างแต่ความทุกข์ให้พ่อแม่พึงคิดนำ
อย่างวะ
คุณแม่มีล้นฟ้าไกลดอกห่างภูเขาเฝ้าตอบแทนผู้เฒ่าก่อนเจ้าสิบ่ทันสายจังเฮาตอนนี้เถียงแต่พอขาดแม่มีสุอย่างแท้แท้แต่ขาดผู้ซื่นสมลูกอยากให้แม่ซื่นสม คิดฮอดเด้แม่อยู่หมองใดลูกอยากตอบแทนพระคุณอีแม่